ท่ามกลางผืนป่าดงดิบทางภาคเหนือ หมู่บ้านกะเหรี่ยงเล็กๆซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาลึกลับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหากินโดยการหาของป่าและล่าสัตว์ มีความนับถือภูตผีและเคารพต่อหมอผีเฒ่า ซึ่งมีนามว่าตาเฒ่ายัน ซึ่งตัวของตาเฒ่ายันนั้น เมื่อสมัยเป็นหนุ่มแกเป็นพรานที่มีความเก่งกล้าสามารถมือฉมังในการล่าสัตว์มากกว่าพรานรุ่นรุ่นเดียวกัน จนเป็นที่รู้จักดีในหมู่บ้าน แต่เมื่อมีอายุอานามมากขึ้น เกษียณอายุจากการเป็นพราน แกก็หันไปศึกษาด้านไสยเวทอาคมไสย์ดำ จนมีความเก่งกล้าเข้มขลัง ชาวบ้านจึงให้ความยำเกรง สามารถกำลาบภูตผีปีศาจร้าย แม้กระทั่งเสือโคร่งที่ฆ่าชาวบ้านตาย ทำให้ไม่เคยมีใครกล้าไปลองดีกับแก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ก็มีพรานขุน พรานหนุ่มต่างถิ่นที่เข้ามาอาศัยหากินอยู่ในหมู่บ้าน ด้วยการแต่งงานกับหญิงสาวชาวบ้าน และก็ย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ แม้ว่าจะเป็นคนต่างถิ่น แต่พื้นเพบ้านเกิดเมืองนอนของพรานขุนเอง ก็อยู่ติดกับผืนป่าเขา หากินโดยการล่าสัตว์ด้วยการเป็นพรานมาเช่นกัน ถึงได้มีดีติดตัวมาไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝีมือการล่าสัตว์ และวิชาอาคมจากพรานผู้เป็นพ่อ ซึ่งก็เป็นพรานจอมขมังเวทผู้หนึ่งในถิ่นนั้น เมื่อมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านของพ่อตาแม่ยาย พรานขุนก็ให้พ่อตาเลิกเข้าป่าล่าสัตว์ ซึ่งลำพังตนเองนั้นสามารถที่จะหาเลี้ยงทั้งครอบครัวได้อย่างสบาย ช่วงเวลาที่พรานขุนเข้าไปเป็นเขยในหมู่บ้าน ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีเสือ ออกมาสร้างความเดือดร้อนฆ่าชาวบ้านและพรานไปหลายคน โดยที่ยังไม่มีใครสามารถที่จะตามล่ามันได้ เพราะเสียงชาวบ้านล่ำลือกันว่ามันได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว เพราะว่ากระสุนปืนไม่สามารถจะฆ่ามันได้ พรานขุนเข้าป่าอยู่ร่วมๆสองเดือน ถึงได้มีโอกาสเจอกับไอ้ลายพาดกรนั่น ที่มันโผล่พรวดออกมาพุ่งกระโจนเข้าใส่ ระหว่างที่กำลังเดินเท้าเข้าไปหาที่นั่งห้าง โชคดีที่กรงเล็บและคมเขี้ยวของมันไม่สามารถระคายผิวของพรานขุนได้ เมื่อสะบัดตัวหลุดออกไปได้ก็ยกปืนยิงสวนเข้าใส่ทันที พรานขุนถึงได้รู้ว่ากระสุนปืนไม่สามารถระคายผิวของมันเช่นกัน ก็เลยรีบชักมีดอาคมออกมาแทงสวนเข้าไป ช่วงจังหวะที่มันพุ่งกระโจนเข้าใส่อีกครั้ง มีดอาคมปักเข้าที่กลางอกของมันตัดขั้วหัวใจ ไอ้ลายพาดกรนั่นก็ทิ้งร่างลงไปนอนดิ้นพร่านอยู่ที่พื้นร้องโหกหักชักกระตุกอยู่เพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทมันเป็นเสือสมิงที่ยังไม่ทันได้กลายร่างเป็นคนได้แต่ก็ต้องมาตายด้วยมีดอาคมของพรานขุนซะก่อนข่าวการฆ่าเสือสมิงตายของพรานขุนเป็นที่เล่าขานของชาวบ้านอยู่หลายวันสร้างความขุ่นเคืองให้กับตาเฒ่ายันหมอผีกระเหรี่ยงเฒ่าเป็นอย่างมากเพราะแต่ไหนแต่ไรชาวบ้านจะให้ความนับถือแกเป็นที่หนึ่งเดือดร้อนอะไรมาเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือจนเมื่อมีพรานขุนเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแกก็ถูกชาวบ้านลดความสำคัญลงไปมากเมื่ออดีตพรานที่มีความเก่งกล้าถูกหยามหมิ่นแบบนั้นเข้าก็เกิดความไม่พอใจพรานขุนจึงหาวิธีที่จะกำจัดหลังจากที่พรานขุนฆ่าเสือสมิงตายได้ร่วมอาทิตย์ก็เกิดมีเสือออกมาฆ่าคนตายอีกครั้งด้วยฝีมือของหมอผีเฒ่าที่ช่วงหลังๆมักจะหายตัวเข้าไปในผืนป่าและกลับออกมาก่อนที่ฟ้าจะสว่างแต่ก็ไม่เคยมีใครสังเกตและสงสัยอะไรตาเฒ่ายันนั่นใช้อาคมเสือสมิงของตนเองที่ศึกษาและร่ำเรียนมาจากตำรากะเหรี่ยงโบราณกลายร่างเป็นเสือเข้าไปหลอกล่อพรานที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าลงมาฆ่าตายและฉีกกินเนื้อหนังตาเฒ่าหมอผีกะเหรี่ยงมั่นใจในความเข้มขลังในวิชาอาคมของตนเองที่จะสามารถฆ่าพรานขุนได้อย่างสบายและจะใช้อาคมเปลี่ยนร่างของพรานขุนหลังจากที่ฆ่าตายแล้วให้กลายเป็นเสือสมิงให้ชาวบ้านได้เห็นว่าตนนั้นเป็นผู้ที่ฆ่าเสือสมิงตายซึ่งเสือสมิงนั่นก็คือพรานขุนนั่นเองหมอผีเฒ่าเสือสมิงออกล่าเหยื่ออยู่หลายครั้งเพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านให้มากที่สุดจะได้เพิ่มความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านเพื่อตามล่าเสือสมิงจนมีพรานถูกฆ่าตายไปถึงสี่คนและเหยื่อรายที่สี่ที่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะถูกฆ่าตายก็ได้ยินไปถึงหูของพรานสุขที่นั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้นมากนักเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นใกล้ๆพรานขุนคิดว่าได้โอกาสที่จะฆ่าเสือสมิงให้ได้อีกครั้งก็รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งตามเสียงร้องที่โหยหวนนั่นไปจนไปเจอเข้ากับไอ้ลายเสือสมิงที่มันกำลังก้มๆเงยๆฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่ออยู่พรานขุนได้ปลุกเสกกระสุนด้วยอาคมขลังของตนเองก่อนที่จะยัดเข้าใส่ในลำกล้องสับไกยิงด้านหลังของมันที่กำลังเพลิดเพลินกับการฉีกกินเนื้อเหยื่อสับไกโป้งกระสุนอาคมก็พุ่งเข้าไปที่หัวไหล่ด้านขวาของมันยังไม่ค่อยถนัดมือมากนักแต่ด้วยอาคมที่เข้มขังที่เฒ่าเสือสมิงนั้นคาดไม่ถึงกระสุนอาคมก็สามารถฝังเข้าไปในเนื้อหนังของเสือสมิงเฒ่าได้เมื่อถูกกระสุนอาคมเข้าไปเสือสมิงเฒ่าถึงกับสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ ที่จู่ๆก็มาถูกลอบยิงเอาด้านหลังแถมหนังที่เหนียวด้วยอาคมของตนเองยังไม่สามารถจะทนทานต่อคมกระสุนได้ถึงได้รู้ว่าผู้ที่ยิงนั่นไม่ธรรมดาแน่เมื่อหันกลับไปมองเห็นว่าเป็นพรานขุนซึ่งเป็นเป้าหมายที่ตนเองต้องการจะฆ่าให้ตายเสือสมิงเฒ่าก็ถึงกับตกใจเพราะไม่คิดว่าอาคมของพรานหนุ่มจะแก่กล้าสามารถปลุกเสกกระสุนอาคมยิงเข้าไปในเนื้อหนังของตนเองได้เมื่อเห็นท่าไม่ดีเสือสมิงเฒ่าก็พุ่งกระโจนหนีไปซะก่อนยังไม่ทันที่พรานขุนจะยัดกระสุนอาคมใส่เพื่อจะยิงซ้ำร่างของมันก็หายลับไปในความมืดแล้วด้วยประสบการณ์พรานขุนพอจะดูออกว่าไอ้ลายเสือสมิงตัวนี้มันต้องเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมไม่เช่นนั้นมันคงพุ่งกระโจนเข้าใส่ตนเองแล้วเพราะเสือบาดเจ็บไม่ต่างอะไรกันกับเสือจนตรอกมันจะพุ่งเข้าใส่ศัตรูทันทีแม้ว่าตนเองจะเสียท่าแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเสือสมิงนั่นเป็นใครกันแน่เพราะตนเพิ่งจะมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้ไม่นานมากนักหลังจากที่ยิงเสือสมิงจนบาดเจ็บพรานขุนก็ออกตามล่ามันอยู่หลายวันทุกครั้งที่เข้าป่าล่าสัตว์แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกับมันอีกชาวบ้านต่างก็ฝากความหวังไว้กับพรานขุนอีกครั้งหวังว่าจะฆ่าเสือสมิงนั่นให้ได้พรานเฒ่าหมอผีกะเหรี่ยงเก็บตัวเงียบไม่ออกไปไหนอยู่หลายวันแต่พรานขุนรู้อยู่แล้วว่ามันเคยกินเนื้อหนังของคนเข้าไปเดี๋ยวมันก็ต้องออกล่าเหยื่ออีกครั้ง และก็เป็นแบบที่พรานขุนได้คาดการเอาไว้หลังจากที่มันถูกยิงบาดเจ็บผ่านไปห้าวันก็ได้เวลาที่มันจะออกล่าเหยื่ออีกครั้งเป้าหมายก็คือพรานหนุ่มที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งได้ออกไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เพียงคนเดียวช่วงกลางดึกยังไม่ทันที่จะได้ยิงสัตว์ป่าพรานหนุ่มผู้นั้นก็ได้เห็นหมอผีเฒ่าเดินดิ่งตรงไปใต้นั่งห้างตะโกนร้องบอกว่าแม่ของตนเองนั้นป่วยหนักกำลังจะขาดใจตายแต่ต้องการที่จะเจอกับลูกชายอีกครั้งไม่มีพรานหรือว่าชาวบ้านคนไหนกล้าที่จะเข้าป่าในช่วงมืดค่ำหมอผีเฒ่าก็บอกว่าตนเองอาสาที่จะเข้ามาตามให้รีบลงจากนั่งห้างกลับไปกับตนบอกพรานหนุ่มว่าเดี๋ยวจะไม่ทันลมหายใจสุดท้ายของแม่พรานหนุ่มผู้นั้นก็ลนลานไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรปีนลงจากนั่งห้างกระโดดตบลงไปที่พื้นเดินตามหลังตายันหมอผีเฒ่ากะเหรี่ยงนั่นไปเลยจากต้นไม้ที่มัดห้างไปไม่ถึงห้าสิบเมตรหมอผีเฒ่ากะเหรี่ยงก็หันขวับมาจ้องหน้าพรานหนุ่มทำท่าสยะยิ้มพรานหนุ่มเห็นใบหน้าของหมอผีเฒ่าก็รู้สึกสยดสยองพิกลคิดยังไม่ทันขาดคำร่างของตาหมอผีเฒ่าก็ก้มลงคลานสี่เท้าพลิบตาเดียวมันก็เปลี่ยนร่างเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ พุ่งเข้าใส่พรานหนุ่มทันทีด้วยความหิวกระหายพรานหนุ่มที่กำลังยืนตกใจทำอะไรไม่ถูกจนเกือบถูกกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันขย่ำโชคดีที่มีเสียงปืนระเบิดโตมขึ้นซะก่อนกระสุนพุ่งสวนเข้าล่างของเสือสมิงเฒ่าจนหงายหลังผึ่งลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นเสียงปืนระเบิดโตมขึ้นพรานหนุ่มก็ตั้งสติได้รีบวิ่งและปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดกระสุนปืนเมื่อครู่ทำให้ไอ้ลายเสือสมิงนั่นรู้ตัวว่าผู้ที่ยิงก็น่าจะเป็นพรานขุนนั่นเองเพราะว่ากระสุนสามารถฝังเข้าไปในเนื้อหนังของตนเองได้ทั้งที่หัวไหล่ขวายังบาดเจ็บไม่หายกระสุนนัดนี้ก็พุ่งฝังเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของมันอีกนัดเลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระฉูดออกมาจนร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นแดงเถือกไปด้วยเลือดประกายไฟจากกระสุนปืนเมื่อครู่มันถึงได้รู้ว่าพรานขุนนั่งอยู่บนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองเมื่อเหลียวมองขึ้นไปก็เห็นพรานขุนกำลังปีนลงจากต้นไม้นั่นจนกระโดดตบลงมาที่พื้นเสือสมิงเฒ่าก็โซซัดโซเซยันเอาร่างที่บาดเจ็บของตนเองยืนลุกขึ้นรีบพุ่งกระโจนเข้าใส่พรานขุนทันทีเพราะคิดว่าคงจะไม่ทันหากว่าพุ่งกระโจนหนีก็คงจะไม่รอดจากคมกระสุนของพรานขุนไปได้เมื่อมันพุ่งกระโจนเข้าไปก็กลับถูกมีดอาคมของพรานขุนที่ชักออกมาจากเอวแทงสวนเข้าไปที่กลางอกของมันพรานขุนรู้ว่าจุดตายของมันอยู่ตรงไหนแต่ตนเองก็ถูกกรงเล็บของมันตบกระเด็นกลิ้งออกไปเช่นกันสำรวจร่างกายไม่มีบาดแผลก็รีบลุกพรวดขึ้นมาก็พุ่งพรวดเข้าไปเอามีดอาคมปักเข้าที่กลางหัวเพื่อเป็นการสะกดขณะที่ไอ้ลายเสือสมิงเฒ่ากำลังนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นเมื่อถูกอาคมอันเข้มขลังของพรานขุนสะกดทับอวิชชาอาคมไสย์ดำเอาไว้จนหมดสิ้นร่างของไอ้ลายเสือสมิงก็ค่อยๆกลับคืนร่างเป็นร่างหมอผีเฒ่าอีกครั้งเพียงแค่ครึ่งร่างเท่านั้นเพราะว่าตั้งแต่เอวลงมายังเป็นเสือลายพาดกรอยู่ก็ขาดใจตายซะก่อนแต่พรานเฒ่าเสือสมิงนั่นนอนตายตาเบิกโพลงท่ามกลางสายตาของพรานหนุ่มที่เกือบจะกลายเป็นเหยื่อให้กับมันพรานขุนได้แหงนไปเรียกพรานหนุ่มให้ลงมาจากต้นไม้ทั้งสองถึงได้พากันเดินกลับเข้าหมู่บ้านในช่วงกลางดึกนั่นเองช่วงสายของวันรุ่งขึ้นถึงให้ชาวบ้านพากันเข้าไปเผาร่างของหมอผีเฒ่านั่นเพื่อสางแค้นให้กับชาวบ้านที่ถูกมันฆ่าตายไปหลายคนและทำให้ชาวบ้านหลงเชื่อมาตั้งนานอย่างสาสม